สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ BKK Game กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online 3 อีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเปิดมาดูช่องเรานะครับ เราก็จะเล่นเกมนี้นะครับกันแบบไม่เติมเงินนั่นเองนะครับ ก็จะใช้นักเตะ ไม่แพงมากนะครับ ลองเล่นลงสนามกันดูครับ มาดูที่มูลค่าทีมนะครับ มูลค่าทีมเราอยู่ที่ 1 ล้านนะครับ แล้วก็นักเตะเราใช้ทั้งหมด 31 คนนะครับผม นักเตะเราอยู่จะเป็นตัวประมาณนี้นะฮะ หลักหมื่นนะฮะ หลักพันบ้าง แล้วก็ เริ่มเป็นตัวบวก2บวก3แล้วนะหลังจากที่ได้เริ่ม ทดลองผู้เล่นนะฮะ ก็คือที่ใช้ไม่นักเตะอินดี้นะ ก็เป็นนักเตะที่มีชื่อนะ เพียงแต่เราใช้ปีถูก ลองเล่นดูเท่านั้นเองนะครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ไปลุยเลยครับผม ดูครับว่า เราจะเจอกับทีมอะไรครับผม ค้นหาแบบ 1-1 ครับผม กระชับมิตรนะครับผม ส่วนมากค้นทีก็คงจะ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ทางฟีฟ่าเนี่ยเพิ่งที่กลับมาเปิดบริการอย่างที่ เปิดและปิดไปนะฮะ ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้ผู้เล่นส่วนมากก็เล่นกันไม่ได้เลยนะบางคนก็ต้องหนีไปเล่น เซิร์ฟสิงคโปร์กันแทนนะครับผม โอเคครับ โอ้โหผมโกเราเจ็บเลยนะฮะเราส่งมือสองไปฮะ โอเค แล้วก็กองหลังเราไปตัวครับผม เอาเป็นทาง ลาอูบีโอนะครับผม วันนี้เราจะ กองหน้าเราใช้3คนนะฮะ ปกติเราเล่น 4-2-2 นะฮะ แต่วันนี้ขอเล่น เป็น 4-3-3 แล้วกัน เอาเปลี่ยนแล้วต้องมาเปลี่ยนซ้ำ ซะอย่างนั้น อ่ะ ลองแผนใหม่ๆบ้างครับ เดี๋ยวก็จะสลับเล่นไปเลยฮะ 4-2-2 4-3-3 3-5-2 นะฮะ ก็พยายามวางผู้เล่น ให้ตามแผนอยู่แล้วนะ อ่ะ ลุยกันเลยครับผม ลืมดูก็แผนแล้วอ๋อ 4-3-3 เหมือนกับเรานะ ไม่เชิงก็เป็น 5 มากกว่า 5-1-1-3 โอ้โห หลังนี่แน่นเลยนะ อ่ะ มาดูครับผม โอ้โหจะเล่นหิมะจริงแล้วฮะ เล่นหิมะก็ได้ฮะ เราต้องระวังหน่อยนะ อ้าว โอเค อากาศดียังโอเคก็อ้าวฝนตก ยังไงฮะ เขาเอาสนามเนี่ยฮะ เอาอากาศดียังโอเคครับผม ก็มีผลทั้งเขากับเราด้วยนะ ถ้าเลือกสนามลื่นมาเนี่ย ลูกแปลกๆนี่มาแน่นอนนะ ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมชดเชยนะครับ อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะฮะ ชดเชยที่เซิร์ฟเวอร์ได้ ปรับปรุงไปนะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะ เราอยู่ในชุด ฟ้าดำนะ น้ำเงินนะเจอกับทางทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะ เราก็สโมสรอิตาลีเหมือนกันนะ มาครับผม ยัง ได้ไหมฮะได้บอลแล้วผม โลฮะ ให้ไปทางแลมพาร์ดครับผม จ่ายไปให้ทางอิโกอินนะ ผิดครับผม เขาน่าจะนานแล้วฮะ โอเคครับ โดนยิงสวนนะผมโอ้โหเกือบ ถ้ายิงมา ตรงๆนี่เข้าเลยนะแหม เราก็ต้องระวังเพราะเรา เตะด้วยพลังต่างๆนี่มันก็น้อยกว่าเขาอยู่แล้วนะ เราต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง เกือบนะ ไปที่ทางบาโลครับผม ดาวิดซิบาฮะ ให้ไปกับอากูเนโร่ผมสนามนี้เหมือนค่อนข้างหนืดหน่อยนะฮะ ยิงเลยแล้วกันนะ สลับครับผมออกไปฮะได้เตะมุม เปิดเองฮะ ยิงก็ผมปัดนะ สัตว์แล้วก็ยิงกันโอ้โห ไม่ได้ครับผม โอ้โหหลุดครับผม เกือบฮะ เป็นผ่านครับผม เอาละฮะให้ทะลุมา อีกูอินโยนไปฮะ ไม่ได้ผมกูเนโร่ เบาไปฮะ ระวังลูกสวนกลับไว้ดีฮะ เกือบฮะ ผมเหมือนจะ เราพลาดแล้วนะฮะโอ้โห ได้แต่มุมครับผม ได้ไหมโอเคครับผม กลับไปที่ทางอากูเนโร่ครับผม ยังไม่มีตัวมาเติมฮะ กลับไปที่ทางดาวิดนะ กลายเป็น เกือบแย่ฮะ กลับไปที่ทางบาโลเตลลี่ครับ มันผ่านยิงไปฮะ ไม่ได้ครับผม ยังได้ครับผม มีตัวเติมครับผม เดวิดซิบาฮะ อิกูอินครับผม โยนนะฮะ เรียบร้อยครับผมมัชเชลาโน่ นำไปก่อนก็ผม 1-0 โอเคครับ มีกันต่อฮะ ดาวิดซิบา อ้าว กองหลังเรา กิ่งไปซะอย่างนั้นฮะอ้าว โอเคครับน่าจะ ออฟไซด์ฮะ โอเคได้ไหมฮะ เล่นผ่านฮะให้กับอากุลฮะ อากุล หมดเวลาครึ่งแรกครับผม มาต่อกันต่อครับต้องยิงอีกสักลูกนะฮะเพื่อความอุ่นใจฮะลูกเดียวนี่ ยังไม่พอฮะ ไม่ได้ก็ไม่เสียครับผม เราได้ฟาวล์ด้วยเหรอเอาละฮะ เล่นสั้นครับผม ให้กับดาวิด โอเคครับเข้าเขตได้ไหมฮะ โอ้โหเรา ดักนั่นไปหน่อยอ้าว หลุดด้วยฮะ 1-1 ครับผมเจออากูเนโร่ครับตีเสมอซะอย่างนั้นครับ กลับไปที่ทางเกมกันต่อครับผม อีโกอินฮะ ยังครับผม เอาละฮะ ต้องยิง สักลูกหนึ่งให้ได้ครับผมกลับไปที่ทาง บาโลเตลลี่ฮะบาโลให้ทางดาวิด ซิบาโยนมาฮะอีโกอินครับผมยังไม่ได้นะครับผม เขาน่าจะ เอาละโกมาก่อนนะ แลมพาร์ดครับผม มาเล่นฮะ พลาดแล้วเราฮะเรียบร้อยครับผม 2-1 ครับผม เรามาดูครับว่าเราจะตีเสมอเขาได้หรือเปล่าฮะ หรือว่าจะโดนไปอีกลูกครับผมโหนำมาดีนะเรา กลายเป็นว่าเรามาเสียสมาธินะฮะ โดนซะอย่างนั้น กลับไปที่ทางอีโกอินนะผม มาเชยิงไกลครับผมติดนะ เอาละฮะ เดินมาเล่นครับผม กลับไปที่ทาง อากูเนโร่ครับผม อีโกอินนะยิงครับผมโอเคครับเสมอ 2-2 ครับผม มาครับผมยิงกันแบบกระหน่ำอะนัดนี้ เวลายังพอมีครับผม เราก็ขอลุยก่อนแล้วกันฮะ นัดนี้นี่ หลังแล้วนี่ค่อนข้างที่จะรั่วเลยฮะ อ่ะโอเค ฟิลิปเป้หลุยฮะมาเติมฮะ ให้ไปทาง โอเคครับ อีโคอินฮะ อ้าว ไม่ได้ยิงมา หมดไปฮะ เอาละ ได้ไหม อ้าวยังได้บอลนะฮะ ยิงก็ผมยังติดก็ผมเอา กลับไปที่ไม่ได้ครับผมเจอรามอสฮะ ดานิโลครับผม โอเคครับ กลับไปที่ทาง เวลายังมีไหมฮะแลมพาร์ด มาเชลาโน่ฮะ บาโลเตลลี่ฮะ เอาละฮะ โชว์แล้วกันฮะ อ้าวเรียบร้อยครับผม 3-2 มาครับ คงจะไม่เสมอแล้วมั้งฮะ ยิงโอเคครับผมเฉือนไป 3-2 ยิงนำแล้วก็โดนตีเสมอเพราะโดนนำนะครับผมนัดนี้นี่ ซัดกันมันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราดูมูลค่าทีมกันครับ จบเกมว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับผม เลือกการ์ดกันก่อนครับผม ไปฮะไปดูกันนะ ทีมเมื่อกี้ที่เราชนะไปนะ1,341 ล้านนะครับผม ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ที่เขาใช้ก็ ยังไม่มี World Best อะไรนะฮะเป็นตัวแบบบอลโลกแทนนะครับผม ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมนะครับก็มาดูกันบ่อยๆนะครับก็จะพยายามสลับเล่นโหมดอื่นให้ดูไป เรื่อยๆในกันวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ